สวัสดีนะคะพบกับพี่มดของเรานะคะดูพี่มดของเรานะคะตอนนี้กำลังโชว์พลัง โชว์พลังนะคะว่าโซ่กับพลังพี่มดใครจะแน่กว่าใคร <laughs> พี่มด ระวังงาจะล่วงเด้อ ไปโชว์พลังอะไรกับโซ่นั่น ไปโชว์พลังอะไรกับโซ่พี่มด เหล็กนะลูกเหล็กนะเหล็กนะ นี่นะคะดูดู ดูสุดหล่อของเรานะคะโชว์พลัง เอาเข้าไปพี่มด หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม นี่หนึ่งสองสาม แม่กินอิ่มแล้วไปทำอะไรกับโซ่นะลูกปล่อยเลย โอ้ยืนหลับ โอ้ยืนหลับค่ะยืนหลับ <laughs> มดครับ นี่นะคะพี่มดสุดหล่อของเราวัยสามสิบปีนะคะตอนนี้โชว์พลัง ดูว่าโซ่กับพี่มดนี่ใครจะไปก่อนใคร ทิ้งลูกทิ้งเลยทิ้งเร็ว มานี่มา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 พี่มดมา ปล่อยลูกปล่อยเร็วปล่อยเร็ว ปล่อยเร็วเร็วเดี๋ยวให้กินน้ำเร็ว มาลูกมาเร็วมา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 พี่มดมาคนเก่งมานี่เร็ว มาลูกมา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 ไม่ต้องไปดึงโซ่ มาเลยมา กินน้ำเร็ว เดี๋ยวให้พี่มดกินน้ำนะคะโชว์พลังเสร็จก็จะให้พี่มดกินน้ำ มาเร็วมากินน้ำเร็ว สวัสดีครับกินน้ำกันเร็ว ครับสวยลูก ครับสวยเร็ว ครับก่อน ครับก่อนกินน้ำลูก ขอบคุณครับสวัสดีครับแม่ขอกินน้ำหน่อยครับ สวยสวยเสียงดังๆเสียงดังๆดีมากเก่งมากลูกแม่ ใครชื่อพี่มดสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็วใครชื่อพี่มดสวัสดีครับ ผมชื่อพี่มดครับผมอายุสามสิบปีครับ ชื่อพี่มด นี่นะคะอ้าว เดินมาลูกเดินมา เดินมาเร็ว ไปกินตรงนั้นก็แฉะอยู่ตรงนั้นอีกนะ อ่ายื่นลูกยื่นเออ นั่นสายหลุดแล้วพี่มอส ผมชื่อพลายมอสครับอายุสามสิบปีตอนนี้ผมตกมันอยู่ครับ อยู่กับแม่ครับ แม่ควานผมอายุห้าสิบสองปีครับผม เลี้ยงผมมาตั้งแต่ อายุผมได้สิบแปดปีครับคุณแม่อยู่กับผมตลอดครับ กินน้ำแล้วก็อารมณ์ดีนะคะพี่มด เพราะว่าวันนี้อากาศร้อนนะคะอากาศร้อน กินเสร็จนะคะดู พี่มดจะทำยังไงกับสายยางนะคะ อันนี้ตกมันนะคะนี่ตกมันนะคะ ดูว่าพี่มดกินเสร็จนะคะเขาจะทำยังไงกับสายยางจะทำไงถึงให้สายยางแม่แบบไหน ตกมันนะคะแต่ก็น่ารักรู้เรื่องดีทุกอย่างนะคะสำหรับพี่มดเป็นช้างที่นิสัยดีนะคะไม่ใช่ช้างดุร้าย แต่อย่าให้ผมเห็นม้าก็แล้วกันนะคะผมวิ่งนะคะหางจกตูดเลย อะไรผมก็ไม่กลัวนะคะยกเว้นม้านะคะม้าตัวเล็กแต่พี่มดของเรากลัว ได้กินน้ำแล้วก็จะเล่นก่อนนะคะ อ่าพื้นที่ตรงนั้นก็จะแฉะนะพี่มด น่ารักมาก รูปหล่อมากเลย สุดหล่อ พี่มอสสุดหล่อครับ พี่มอสสุดหล่อครับ ใครหล่อยกมือหน่อยสิใครหล่อยกมือหน่อย ใครหล่อใครหล่อยกมือหน่อยสิใครหล่อเร็ว อ่ะใครหล่อยกมือหน่อย ยกมือหน่อย อิ่มหรือยังอิ่มแล้วเก็บสายยางด้วยนะครับ มันแฉะลูกมันแฉะไม่มีที่จะยืนแล้ว แดดเพิ่งจะออก เก็บสายยางด้วยลูกเก็บสายยาง เก็บสายยางครับผม ยังเล่นยังไม่อิ่มเลยนะคะ อิ่มเดี๋ยวก็ส่งสายยาง เอาปล่อยมาลูกปล่อย เก็บมาเก็บเร็ว พอหรือยังเออน่ารักมาก นี่นะคะกินเสร็จก็เก็บสายยางคืนให้แม่ควาน อิ่มนะคะอิ่มแล้วเล่นเล่นนะคะเล่นจนแบบว่าอิ่มนะคะอิ่มจนพอใจเขาก็จะปล่อยสายยาง ให้กับแม่ เป็นช้างที่แบบน่ารักแล้วก็ฉลาดแสนรู้นะคะสำหรับพี่มอส สวัสดีสวยก่อน สวยก่อนครับ สวยก่อน ดูทำตาดูทำตา อ่ะรอรอเท่ๆทำไง อ่ะรอรอเท่ๆหวานหวานอ่ะหวานหวานหน่อยหวานหวาน หวานครับ ก็ฝากเมตตานะคะให้กับพลายมอสควานหญิงด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจให้กับเรากดแชร์กดไลค์นะคะกดซับช่วยติดตามช่องเล็กๆให้กับเราด้วยนะคะนู่นนะคะสวัสดีสวยมาก คลิปนี้แม่ควานก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าพบกับพี่มดสุดหล่อของเราใหม่นะคะสวัสดีค่ะ